ก็สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับช่อง โป๊ย’เซียน Channel อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับ คลิปนี้ผมจะมา เปิดแบ่งสายเลือดดำทองจำนวน 3 คู่ด้วยกันนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของตัวผู้ในคู่ที่1นะครับผมมาเปิดกันในราคาเบาๆนะครับคู่ 1 คู่ 2 คู่ 3เนี่ยก็เป็นราคาที่สู้ได้กันทั้งนั้นนะฮะอันนี้เป็นคู่ที่1นะครับขนาดปลาประมาณ 1.6 ไม่รวมหางนะครับอันนี้ก็ติดไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะมุกไม่เยอะมากแต่ ชายน้ำมุกไม่เยอะมากนะฮะชายน้ำติดใสติดแดงเล็กน้อยนะครับปลาเต็มไซส์อายุปลาประมาณ 3.5 ถึง 4 เดือนประมาณเอานะครับผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะมาเปิดให้กันราคาพิเศษนะครับสำหรับ FC นะครับอันนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียของคู่ที่1มีตำหนิที่หางแหว่งเล็กน้อยนะฮะอันนี้เป็นปลาที่ผม จกมาจากในบ่อรวมนะครับมันก็เลยโดนกัดหางมานิดหน่อยนะฮะเพื่อนๆเอาไปแล้วก็ขุนสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็จัดการได้เลยนะฮะเป็นปลาเกรดกลางๆนะครับไม่ถึงกับท็อปแล้วก็ไม่ถึงกับเป็นปลาโหลนะครับใครชอบใครถูกใจก็รายละเอียดใต้คอมเมนต์นะครับรายละเอียดช่องทางการติดต่อใต้คอมเมนต์โอเคเดี๋ยวไปดูกันในคู่ที่2ครับผม นี่เป็น ตัวผู้ในคู่ที่2อันนี้สวยนะครับตัวนี้สวยอยู่นะขนาดปลาก็ประมาณ 1.6 เหมือนกันนะครับที่ชายน้ำก็ติดใสติดแดงเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มุกจะเยอะกว่าหน่อยทรงจะดีกว่าหน่อยหนึ่งนะครับตะเกียบยาวเฟ้ยเลยเพื่อนดู สำหรับใครที่เอาสายนี้ผมไปทำนะครับทั้งคนที่กำลังจะเอาไปแล้วก็คนที่จัดไปแล้วรอบก่อนเนี่ยก็ผมแนะนำว่าเวลาปลาได้อายุสัก2เดือนกว่าๆเนี่ยพอมันลอกเนี่ยก็ให้จับขึ้นเลยนะครับเพราะว่าสายเนี้ยมันจะมีทั้งตัวที่ลอกมุกลอยแล้วก็ตัวที่ ลอกออกมาแล้วมุกจะมาขึ้นทีหลังนะครับจากประสบการณ์ผมสายนี้เวลาลอกดำปุ๊บ พยายามจับขึ้นเลยนะครับจับขึ้นฟอร์มเลยนะฮะไม่นั้นมันกัดกันหางสิไม่นั้นมันกัดกันในบ่อเสียหายเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเมียในคู่ที่2นะครับหางติด copper หนังดำปีสวยนะครับสวยแต่มีตำหนิที่ ชายน้ำด้านล่างไม่เกิน7 ถึง 10 วันนะครับเอาไปก็แผลพวกนี้มันจะหายไปนะฮะ สำหรับท่านที่ตั้งงบไว้กลางๆนะครับราคาโคตรพิเศษใน EP นี้นะฮะรายละเอียดก็ใต้คอมเมนต์ผมบอกเลยว่าพิเศษโคตรๆแล้วก็โคตรพิเศษจริงๆนะฮะใครสนใจก็แอดไลน์ ID ใต้คอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ปักไว้ที่ผมจะไม่ใส่ไลน์ ID ไว้ที่ในคลิปนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นในส่วนของคู่ที่3นะครับคู่ที่3อันนี้จะเกรดก็จะท็อปขึ้นมาหน่อยหนึ่งสำหรับท่านที่ตั้งงบสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเอาจริงๆตัวนี้มันขายได้ราคาดีเลยล่ะถ้าจะขายกันนะแต่ผมมาแบ่งให้ ราคาเบาๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้ประมาณ 1.4 1.5 นะครับตัวผู้ตัวเนี้ยนะฮะขนาดมันจะเล็กกว่าคู่ที่1คู่ที่2หน่อยหนึ่งนะฮะแต่ดูมุกมันดูมุกดูความดำดูตะเกียบดูทรงมันนะฮะเพื่อนๆนะครับขนาดปลาประมาณ 1.4 นะครับเต็มดีนะฮะเป็นหัวเชื้อชั้นดีสำหรับท่านที่จะเอาไป ทำสายนะครับสำหรับท่านที่จะเอาไปทำสายที่ฟาร์มท่านตัวนี้น่าสนใจครับผม ทักก่อนได้ก่อนนะฮะรายละเอียดก็ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวตัวเมียผมจะมีให้ดูที่ ท้ายคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดติดตามนะครับให้ทางช่อง โป๊ย’เซียน Channel ด้วยนะฮะปึ๊บอันนี้เป็นตัวเมียนะครับตัวเมียจะมีความดำนะครับแต่ไม่ติดแดงนะฮะตัวเมียตัวนี้ยังไม่ติดแดงนะครับขนาดก็ประมาณเดียวกับตัวผู้นะฮะเอาไปแล้วก็ขุนสัก7 วัน 10 วันเหมือนกันนะครับรัดเลยนะครับโอเคนะฮะผมพูดไม่มากคลิปนี้นะครับเพราะว่าฝนมันตกด้วยเพื่อนๆนะฮะมันมีเสียงฝนแทรกมาผมกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันพอดีนะครับใครสนใจก็ LINE ID ด้านล่างคอมเมนต์มาผมขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ